สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยจ้านะคะ ตอนนี้ก็เรากำลังไปถวายสปอนเซอร์นะคะ ที่วัดภูหลวงนะคะ วัดที่นะคะ ให้น้องเคซี่ได้มาพบเจอลุงพลที่นี่นะคะ พบเจอลุงพลที่นี่นะคะ วัดที่ให้ความเมตตาของหนูได้มารู้จักสถานที่แห่งนี้ หนูมาวัด หนูมาที่กกอกครั้งแรก หนูมาหาลุงพลป้าแตน ลุงพลป้าแตนทำวัดอยู่ที่วัดภูหลวงนะคะ หนูก็ไปหาท่านนะคะ พระอาจารย์สมบัตินะคะ แล้วก็หนูก็ถวายผ้าคลองไหล่สีแก่นขนุนนะคะ แล้วก็ให้ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ มันเป็นการเบิกทางของหนูในการมาสถานที่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ แล้ววันนี้หนูได้มีโอกาสนะคะ ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ สถานที่บ้านกกอกเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีมากมายหลายอย่างนะคะ เฮามาดีไปดีไปงามนะคะ ก็บ่เป็นหยังเด้อจ้านะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ เส้นทางในการเดินทางก็จะลัดเลาะนะคะ ลัดเลาะป่านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ ป่าเข้าไปนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ลัดเลาะป่าเข้าไป เราจะถ่ายแบบเรียลลิตี้เลยนะคะ บ่มีตัดต่อ บ่มีหยังเลยจ้า ถ่ายแบบเรียลลิตี้เข้าไปเลยนะคะ หลังจากนะ จุดเริ่มต้นคือหน้าบ้านพ่อผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ จ้ะ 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 บรรยากาศสวยงามจ้ะ เราก็จะขับเข้าไปเรื่อยๆนะคะ บ่ได้มาโดนแล้วก็สิจำทางได้อยู่ดอก ก็สิบ่ลืมดอกจ้ะ นี่นะคะ แล้วก็ผ่านสวนยาง ผ่านสวนยางเข้าไปเรื่อยๆ เราจะขับไปเรื่อยๆนะคะ ขับไปเรื่อยๆจ้านะคะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นภูเขา ให้ทุกท่านชมภูเขา ยังค่ะ อีกไกลอยู่จ้าขับไปเรื่อยๆนะคะ อีกไกลอยู่นะคะ เราก็จะขับไปเรื่อยๆของเรา ทำบุญกันค่ะไปทำบุญจ้า ไปกราบพระอาจารย์สมบัตินะคะแล้วไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนวัดภูหลวงนะคะ แล้วก็จะไปถวายสปอนเซอร์ เขาบอกน้ำเปล่าเดี๋ยวเอาสปอนเซอร์หนึ่งลังนะคะ เวลาท่าน เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังทางวัดบำรุงพระศาสนาเพิ่นก็เมื่อยเพิ่นก็สิได้ทานเพิ่นก็ยืมสปอนเซอร์ ยืมสปอนเซอร์ ระยะทางก็ไกลอยู่เด้อค่ะ ไกลอยู่เด้อ อันนี้ก็จะให้ชมบรรยากาศนะคะ ปีโป้เขาก็ชมธรรมชาติ เขาปีโป้ก็ตื่นเต้นเด้ ปีโป้ตื่นเต้น แล้วเราก็จะได้เลี้ยวซ้ายนะคะ ปีโป้ เราก็กำลังจะเข้าเขตวัดแล้วนะคะ ข้ามสะพานไป เข้าเขตวัดแล้วเด้อ ถึงวัดแล้วค่ะ ถึงวัดแล้วเด้อ ถึงวัดแล้ว เออถึงวัดแล้วนะคะ ฮอดวัดแล้วจ้า ฮอดวัดแล้วนะคะ ถึงวัดแล้วนะคะ ถึงวัดแล้ว จ้าเชิญค่ะ
มีฟ้าแล้วนี่
ฟ้าเมื่อจะบอก
ฟ้าครับบ่
ข้าวกินน้ำสะก้อน
บ่ได้กินข้าวนำเด้อสิลงไปข้างล่างเอามาถวายอาจารย์ซื่อๆ
จ้า
จ้า ดีค่ะนะคะ
บอก
แกงจืดแซ่บๆนะคะ
จ้าแกงจืดค่ะ
นี่
อยากให้คนสวยกินข้าวน้ำบ่ได้กินเนาะโอ้ย
จ้า
<laughs> เขาได้กินขี้ฮอดคือเก่านี่แหละเขาจะได้มาหานี่แหละขี้ฮอดคือเก่า
เพิ่งได้มาวัดวันนี้แล้วไม่ได้มาตั้งหลายวัน
แล้ว
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทนาราโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพ
มีได้
ลัง
ก็เอาห้องถังไว้ ไปซื้อมา
เดี๋ยวจะให้ของใช่ไหม จ้ะให้ของคุ้มครองป้องกันตัวเองนะ
อ๋อ
ให้เงินดวงด้วยครับติดโทษ
โอ้ขอบคุณอาจารย์
เสริมดวงเสริมบารมีคุ้มครองป้องกันอันตราย ไม่ไปใส่ต่อเลย
สวัสดีค่ะ
จ้าโชคดีจ้า
จ้า โอ้นานแล้วบ่ได้มาสาธุเป็นบุญลูกหลานแห้งหลาย โอ้ยสาธุสาธุเด้อ บ่ได้มา วันนี้มีโอกาสได้มาสาธุสาธุ โอ้ยมันใส่เกิบเข้ามาบ่มันบ่ได้ใส่เกิบเข้ามาเด้อ สาธุ กราบพระกันนะคะ สถานที่แห่งแรกที่ให้หนูได้มาเยือนกกอก หนูมากกอกครั้งแรกหนูก็มาสถานที่แห่งนี้ นะคะ ซึ่งเป็นวัดภูหลวงค่ะ อาจารย์สมบัตินะคะ รักษาการเป็นท่านเจ้าอาวาสค่ะ นะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเด้อนะคะ นะคะ บ่ได้มาโดนศาลาเพิ่นแล้ว ป๊าด มีหนองน้ำ มีหนองน้ำไปพุ้นพร้อม คืองดงามแท้น้อ อีแม่ตะเคียนเพิ่นก็อยู่นี่คือเก่า สาธุ สาธุ สาธุนะคะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ จำได้ว่าเคยมาลำอยู่นี่ล่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่บรรยากาศ บรรยากาศวัดภูหลวง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย น้ำเย็น สวัสดีค่ะ